คุณผู้ชมครับวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวปักใต้ครับเราบินด้วยการบินไทยมาลงที่เมืองเมืองหนึ่งที่เปิดเป็นสนามบินนานาชาติในปักใต้นี้คือฟุกุโอกะ คุมาโมโต้นี่เป็นจังหวัดใหญ่มีแล้วก็เป็นเจ้าของปราสาทที่ติดหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่นที่ทุกคนมาแล้วอยากจะมาชมความยิ่งใหญ่ของปราสาทนั่นคือปราสาทคุมาโมโต้นั่นแหละชื่อเดียวกันกับเมืองเลยคุณผู้ชมโอ้โห
ชื่อเมืองเลย อ๋อ
leelame เราเคยมาหนึ่งรอบคราวที่แล้วตอนนั้นเขาปิดซ่อมหลังจากแผ่นดินไหวคุณผู้ชมครับคราวนี้ล่ะเอาจริงแล้วนะมานี่เปิดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเปิดสมบูรณ์แบบเริ่มต้นก่อนเข้าไปเที่ยวปราสาทเราเที่ยวย่านเมืองเก่าตรงนี้เราเรียกว่าย่านโจไซเอ็นคุณผู้ชมครับเอาของดีๆทั้งหมด
เรารวมไว้ที่นี่
และของเก่าๆที่มีชื่อเสียงทั้งหมดของเมืองอยู่ที่นี่หมดเลยคุณผู้ชมครับค่อยๆเดินเข้ามาดูกันเชิญฮะ
รวมไว้ที่นี่ ไปเที่ยวกันเลยดีกว่าครับ
ค่อยๆเดินเข้ามาดูคุณผู้ชมเชิญครับ คุมาโมโต้เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เป็นหัวเมืองทางปักใต้ที่มีของอร่อยมีของน่าซื้อมีของน่าชมเยอะแยะและบรรจุอยู่ในย่านนี้ทั้งหมดเลยเรื่องแรกที่จะพาไปเดินชมนะฮะเดี๋ยวไปดูที่ว่าคนที่นี่เขาทานเนื้อม้ากัน
เขามีไว้สำหรับเป็นพาหนะในการเดินทางเอาเข้ามากินทำไมอ่ะ
เขามีเหตุผลในการรับประทานเหมือนกันเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันทานเนื้อม้ากัน
อืม
คนที่นี่ ทำรากบัวทอดตรงนี้มีเลยก่อนขึ้นปราสาทเดี๋ยวหาทานกัน
ใส่ถั่วนะ พูดแล้วหิวหิวแล้วยังไงท่านผู้ชมหิวไหม่งั้นเราไปกันเร็วๆดีกว่าครับตุ๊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 ไปไปไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
นี คุณผู้ชมเชิญครับ เชิญครับ คุณผู้ชมครับเราเริ่มจากต้นซอยต้องเรียนแบบนี้มาพุ่งนี้ก็คุณผู้ชมเข้ามาก็จะเจอร้านซูชิเนื้อม้าเป็นร้านแรกๆต้นซอยนะครับซื้อจ่ายสตังค์กับเครื่องก่อนนะฮะแล้วก็ถึงค่อยๆไปรับด้านในจะเล่าว่าอย่างนี้คุณผู้ชมครับในสมัยก่อนเนี่ยญี่ปุ่นเราเองเนี่ยไม่ทานสัตว์สี่เท้าถือว่าสัตว์สี่เท้าเนี่ยเป็นเป็นญาติกันหมดมันเป็นความทุกข์ยากของการรบกันออกไปหาอาหารไม่ได้เก็บเกี่ยวพืชผลไม่ได้ต้องขออนุญาตเอาเขามาต่อชีวิตทานเนื้อม้าเพราะเหตุผลนี้เท่านั้นเองนะฮะเขาว่ากันอย่างนั้นในช่วงที่เขาหิวนะครับแต่แต่ก็หายไปคุณผู้ชมเรื่องนี้หายไปหายไปจนกระทั่งญี่ปุ่นเริ่มติดต่อค้าขายกับต่างชาติเริ่มรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาในเรื่องของการรับประทานสัตว์ต้องใช้คำนี้ที่เป็นสี่เท้าประมาณนี้ก็มีการปลดล็อกเลยนะก็เลยทำให้การทาน
อืม ครับ
วัวการทาน
หมู
อะไรพวกเนี้ยม้าเองก็ก็ไม่ได้มีความนิยมขนาดวัวแบบนั้นไม่ใช่คุณผู้ชมไม่ได้นิยมขนาดนั้นแต่ว่าที่จังหวัดนี้คุณผู้ชมคุมาโมโต้เนี่ยเริ่มต้นทานที่นี่ก็เลยเป็นศูนย์กลางของการเพาะเลี้ยงม้าเพื่อการบริโภคนะฮะ
อืม แต่ว่าไม่ได้มีขายทั่วไป
ไม่มีและคุมาโมโต้นิยมมาก
นิยมมากๆ
งั้นเดี๋ยวเลี้ยวไปดูกันหน่อยนะครับมาถึงแล้วเชิญครับ
เนี่ยหยอดเงินไปแล้วก็ออกมาแล้ว เราก็แบบรับของรอรับ
ก็จ่ายสตางค์กับเครื่องเรียบร้อยเลยออกมาเป็น ticket ออเดอร์ก็ไปออกด้านในก็รอกันทีนี้ซื้อแล้วข้างใน
พี่เอ๋ก็กินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิครับ
เชิญครับอันอันนี้ไม่ไม่ดิบนะฮะอันนี้สุกเป็นทำเหมือน
เบอร์เกอร์เหมือนกับเบอร์เกอร์เหมือนกับ
เหมือนโครเก้ฮะแล้วอันนั้น
อ่าเหมือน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 กับหมูก้อนอะ
ฮะ
หมูก้อนหมูก้อน
อันนี้เป็นก้อนอย่างนี้รีบคุณผู้ชมฮะ
อ่าลิปที่ทำมาจากมันม้า
น้องผิวหนังผิวหนังเอาไปทำแชมพูนะที่นี่ดังมากทำลิปครีมทาตัวนะฮะฮะอันนี้ก็ทาหน้าดีมากเลย
อ่า ไปครีมครีมครีมทาตัว ไม่ใช่ละเอาไปทำอาหารน่ะ
ปรุงรสแล้ว
นั่นเลยไปไม่ใช่ทาหน้าทาปากดี
เราทำฝากที
ทาปากดีกินได้
มีปรุงรสเรียบร้อยแล้วนี่
นี่ไงพี่เอ๋ถ้าพี่เอ๋ติดใจก็ซื้อแบบสดไปกลับไปเป็นแบบสดก็มี
เรียบร้อย คุณผู้ชมดูลายเนื้อเขานี่ไขมันเขาไม่มากพังผืดเขาไม่เยอะนะครับโปรตีนเขาค่อนข้างจะเยอะ
นี่มีอย่างเงี้ยเป็นก้อนเลย
นี่ นี่ผมสั่งไว้แล้วคุณผู้ชมครับ ผมฝากฝากคุณนิรุตถือคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรให้คุณนิรุตทานรอรอตรงนี้แป๊บหนึ่งไปคุณผู้ชมไปไปช่วยกันเดี๋ยวเอามาคุณนิรุตเดี๋ยวมาฝากฝากเนื้อม้าไปก่อนห้ามแย่งนะ
ผมผมถือผมนี่ เฮ้ย
เดี๋ยวผมหานี่ดังโง่ดังโง่หาดังโง่มาฝากคุณนิรุตดีกว่า
เฮ้ย
ไปไปไปพวกเรา
เดี๋ยวขายต่อเลย ซื้อไหม ซื้อไหมขายซื้อไหม
คุณผู้ชมนี่ร้านนี้ ขายดังโง่ที่บอกว่าเป็นไส้มัน นะฮะนั่นแหละ
熊本specialty きなり団子 inside sweet potato on the bean 人気 num number one.
นี่คือ number one
Yes, sweet potato.
นี่คุณผู้ชม thank you
かくが。
ขอบคุณครับคุณผู้ชมปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมนี
โอ้ อันนี้อร่อยหลบ่หลบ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 ครับอันนี้อันนี้อันนี้
ขอนั่งนะครับขอนั่งนะครับ
อันนี้อันนี้อร่อยที่เป็นแป้งบางๆและข้างในเป็นไส้มันกับไส้มันม่วง
มันม่วงนี่คือแบบ original ที่มีขายอยู่ทั่วประเทศอันนี้เป็นของที่นี่เลยคุมาโมโต้แต่เขาบอกว่าเขาทำอร่อยทั้งสองอย่างคุณนิรุตจะต้องชิมก่อน
แล้วร้อนๆครับ
ร้อนๆครับ
ร้อนๆอร่อย
เดี๋ยวผมซื้ออันนี้มาให้คุณนิรุตนะแล้วเนื้อม้าผมอ่ะ
ขายไปไปซะแล้ว
เอาเนื้อม้าผมไปขายต่อ
สงสารเขาหิว
สงสารเขาหิวนี่นั่งเครื่องบินจากเมืองไทยมาจะลองชิม
คุณกินที่รองท้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปสั่งให้ใหม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปสั่งให้ใหม่
คุณผู้ชมแต่อันนี้อร่อยจริงนะพอลองอันนี้เสร็จยังไงถ้าไม่ไม่รังเกียจในการทานซูชินะฮะก็ต้องลอง
มาไปไปซื้อมาให้ละ ทำสุกก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับ
อย่ากูหิวมาก
ไม่เป็นไรครับ ไม่
กูหิวสงสาร
ไม่เป็นไรครับ
กูรู้ตกน้ำเลย
เขาเขาเขาเลี้ยงถึงสองปีนะฮะเป็นพันธุ์ที่เขาพัฒนาสายพันธุ์ผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้
อันนี้แบบดิบนะครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่แข็งแรงยังไม่เก่งขนาดนี้นะฮะ
ใช่เขา ครับเพราะญี่ปุ่นนี่เป็นราชาแห่งการทำทุกอย่างแบบดิบๆ
หาอะไร
พยายามจะหากลิ่นเฉพาะของเขาที่อยู่ในเนื้อเนี่ยไม่มีกลิ่นเหมือนกับเนื้อวัวไม่มีนะฮะเนื้อวัวเขาจะมีกลิ่นเขาแบบนั้นที่แน่ๆคือมีความกลมกล่อมของตัวเนื้อมีไขมันบางตัวที่ทานเข้าไปแล้วมีความมีความนุ่มลิ้นนะฮะแล้วเนื้อม้านี่เป็นเนื้อม้าที่เขาสับมาแล้วเรียบร้อย ถามว่ากลิ่นไม่มีไม่เจอแต่แน่ๆคือทานอร่อยกว่าเนื้อวัวดิบอะเดี๋ยวลองอีกคำฮะ มาเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับมาเป็น เหมือนน้ำเนื้อที่สับๆอยู่ในแฮมเบอร์เกอร์ลักษณะนั้นนะฮะเอานะ
เหมือนหมูก้อนยังไงอย่างนั้นไหม
ใช่
มีกระเทียมอ่ะได้กลิ่นกระเทียมอ่ะ
แต่ถามว่าทานแล้วรู้สึกว่าเป็นเนื้อมาไหมไม่รู้เลยไม่รู้เลยเรื่องแบบตัวเนื้อละเอียดมากอันนี้ผมยังทานไม่ยังไม่ได้ทานฝากคุณผู้ชมแล้วกันครับ
ようこそ熊本。
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย leelawadeeholiday